โอ้โห โอ้โหสวย วิวดีจัดๆเลยครับ วิวดีมากดูดิ คุณพระครับทะเลหน้าหนาวครับมาได้เลยครับไม่ต้องคิดมากเลยครับเกาะช้าง เลี้ยวขวาเข้านี่นะครับหาดไก่แบ้นะเลี้ยวขวานะตรงไปก็จะเป็นจุดชมวิวแล้วปะ
ใช่
เออง่ายเนาะนี่เลี้ยวขวานะครับ ชมแวบ
หาดไก่แบ้
อ่า ก็สวัสดีทุกคนนะครับคลิปนี้ Mister Four Check in นะครับเดี๋ยวผมจะพามา check in ที่ชื่ออะไรวะหมู <laughs> ก็ถ้าเกิดมาเที่ยวหาดไก่แบ้นะครับทุกคนก็จะเห็นโรงแรมเนี้ยอยู่ตรงหาดเลยนะครับเพราะว่ามันติดหาดเลยอะแล้วก็มาง่ายนะก็คือขึ้นจากฝั่งนะครับก็ตรงมาหาดไก่แบ้เลยก็จะเจอโรงแรมนี้เลยนะครับเพราะว่ามันติดอยู่หาดไก่แบ้เลยนะนี่ข้างล่างนี้ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวดูนะว่าว่าติดขนาดไหนนะแต่อันดับแรกผมติดคนนี้ก่อนครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดูก่อนโอเค ไป นี่ครับเข้ามาแป๊บเดียวหาดไก่แบ้ครับถึงแล้ว เป็นหนึ่งในโรงแรมนะครับที่ติดหาดไก่แบ้เลยนะเฮ้ยวันนี้ทำไมน้ำมันสูงขนาดนี้
นั่นสิน้ำขึ้นอ่ะ
โอ้ ดูดูดู ดูด้วย Kai Bae Beach Grand View นะครับนี่ครับเห็นไหมโรงแรมนี้คุ้นๆไหม แล้วปกติผมมาใช่ไหมผมก็จะหาจอดรถข้างทางใช่ไหมแล้วผมก็ขึ้นไปจอดข้างบนตรงเนี้ย ปึ๊บ เนี่ยผมจอดตรงนี้ นี่ครับ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าโรงแรมตรงนี้กับหน้าหาดนะครับคนละโรงแรมกันนะเพิ่งรู้นะครับว่าเป็นอันเดียวกันนะครับดังนั้นก็ ถึงโรงแรมแล้วครับเดี๋ยวเข้าไป Check in กันครับไป ผมพักตึกนี้นะเป็น sea view นะครับก็คือจะ หันหน้าเข้าหาทะเลนะครับ เดี๋ยวผมลองดูกันครับว่า front อยู่ไหนนะ อ่าผมมาเป็นวันพุธนะครับพุธที่ สิบแปดธันวาคมนะครับเป็นหน้าหนาวนะครับ ปีนี้นะครับก็ อากาศเย็นนะครับมีลมนะลมโชยโชยเย็นๆหนาวๆครับทะเลหน้าหนาวของเกาะช้างอะผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับดังนั้นมาเที่ยวได้เลยนะ นี่นี่ดูนะ สวยจริง อือหือ ฟอนต์สวยมาก นี่นี่นี่ เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยคือคือตอนแรกอะเวลาผมมาไก่แบ้ทุกทีใช่ไหม ผมจอดรถแล้วผมก็จะเดินลงหาดตรงเนี้ย ผมก็จะเห็นโรงแรมเนี้ย แล้วผมคิดว่าโอ้โรงแรมสวยจังเลยอยากมาสักทีหนึ่ง อืม แล้วก็จะมีพวกเรือคายักอะ พายไปเกาะมันนอกหรือมันในนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนั้น อันนี้ผมพายไม่ได้นะเพราะว่าแฟนผมเขาว่ายน้ำไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่อยากทิ้งเขาไว้คนเดียวนี่แล้วดูวิวนะ โอ้ย คุณพระครับทะเลหน้าหนาวครับมาได้เลยครับไม่ต้องคิดมากเลยครับเกาะช้าง ไทยเรานะ อ๋อสรุป front อยู่ตรงนี้จริงๆด้วยนะครับ เรียกอะไร reception ตรงนี้ปะโอเค อันนี้ไม่มีอาหารเช้าใช่ไหมครับปกติมีไหมครับ
ใช่ค่ะ เออปกติจะไม่มีแบบบุฟเฟ่อะค่ะใช่ค่ะแต่จะมีเป็น
อ๋อก็ อ๋อ
coffee shop ค่ะมีเออมีใช่ค่ะมีอาหารเช้านิดหน่อยค่ะ
ตรงนี้นะฮะ โอเค
แล้วก็สระว่ายน้ำกับ reception ปิดสองทุ่มนะคะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
เอ่อ โทษนะครับ ผมเห็นมีตึกสอง สองตึกใช่ไหมมีข้างหลัง
ของเรามีตึกเดียว
อ๋อ ตึกเดียว
ใช่
แล้วด้านหน้านี้มีห้องพักไหมครับโซนตรงนี้แล้วตรงนู้นล่ะครับที่ผมเห็นเป็นเหมือนเหมือนเป็นห้องห้อง
ด้านหน้านี้ไม่มี ตรงนู้นจะมีเป็นบังกะโลโซนใหม่ค่ะ
อ๋อ ก็คือจองพักได้เหมือนกันถูกไหม
ได้ใช่
โอเค อันนั้นราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สามพันแปดร้อยค่ะ
สามพันแปดนะอันนี้ช่วงไฮหรือเปล่าแล้วถ้า
ใช่ ใช่ค่ะช่วง high ช่วง
ถ้าช่วงโล
low ก็จะลดลงนิดหน่อยค่ะ
ลงนิดหน่อยนะอ๋อ
ใช่
เพิ่ง เพิ่งสร้างใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ครับ อืม เช่าเรือคายัก
พี่เขาส่งไปที่ห้องพักนะ
ได้ครับ ได้ครับ
อันนี้รถลูกค้าจอดอยู่
ผมจอดตรงนู้นหน้าตึกแล้วปกติจอดรถตรงไหนดีครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวช่วยยกกระเป๋า หน้าตึกได้เลย
อ๋อ ถูกแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วยยกกระเป๋าค่ะเร็วขอบคุณค่ะ
ได้ได้ขอบคุณครับ อืม บันได
อืมใช่
นี่ไงโซนใหม่ที่เขาบอกบังกะโล เดี๋ยวพามาดูดีกว่า พี่ครับ ลึกเข้าไปตรงนั้นก็ใช่ของโรงแรมไหม
ก็คนละที่คนละเจ้า
อ๋อ คนละที่นะ โอเค โอเค
เดียวกัน
อืม ครับ ก็คือเหมือนเลียบถนนไปเลยครับ แล้วก็มีหลายๆเจ้าเนาะ เพราะว่าอยู่ติดหาดไง หาดยาว บันได
โอ้โห
โอ้ นี่ โอ้โห คุณพระ มีลิฟต์ไหมครับ
ลิฟต์ไม่มีครับ
ผมอยู่ชั้นไหนนี่
อยู่ชั้นสามครับ
ชั้นสาม เดี๋ยวนั้นจะขึ้นจะลงต้องคิดนะครับ ไม่มีธุระจริงนี่ ไม่ต้องลงมา ห้อง บี สี่สาม นะ ผมอยู่ ขอบคุณครับ โอ้โห อันนี้อากาศดีมาก ลมเข้านะด้านหลังอะ เฮ้ย ขอบคุณครับ ก็จะหอบหน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ย แต่ขึ้นมาคือตกใจมาก สวยมาก สวยมากเลย โคตรสวยเลย โอ้ย สวยจริงๆ เฮ้ย คุณพระ โอ้ย สวยเกิน โอ้โห เฮ้ย โอ้ย สวย นี่ครับ มองข้างล่างนะ เห็นไหม อืม เราเห็นเกาะเล็กเกาะน้อยตรงนั้นด้วยครับ เนี่ย ฝรั่งเขาก็เช่าเรือแล้วก็พายไปเนาะ มันนอก หรือมันในเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้
มันคือของ
อืม สวยมากเลยเนาะหมูเนาะ
ใช่
นี่ อ่า มาดูข้างในห้องก่อน
เดี๋ยวนะทั้งหมดมันมีกี่ชั้นนะ
มีอะไรบ้าง
เราอยู่ชั้นบนสุดปะ
ใช่ อยู่ชั้นบนสุด <laughs> เหนื่อย
มากไป
อ่ะ โอเค ก็ห้องนะครับ อ่า จากที่ดูนะก็คือจริงๆก็คือเป็น เป็นห้องเดิมๆนี่แหละครับ แต่ว่าเขาก็แบบปรับปรุงใหม่เรื่อยๆเนาะ ดังนั้นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆอ่ะ มันก็จะมีความแบบเป็นแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ทีวี ตู้เย็นนะฮะ เย็นอยู่นะ ได้ป่ะผมเดี๋ยวเปิดดูได้ป่ะติดป่ะ
ทวงเทพมาปรากฏต่อข้า
อืมของเทพปรากฏแล้ว ตู้นะครับ อ่ะตู้อ่ะมีตู้เซฟนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับมีตู้เซฟให้ด้วยนะ เป็น pattern เดิมๆเลยครับเป็น pattern ทั่วไปเลย ตามแมวมาดูห้องน้ำอ่ะนี่สำคัญ
ก็คือเป็นรูปแบบเก่าอะ
ไฟไม่ติด เออ เนี่ยก็อ่างไม่ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ ที่ฉีดก้นนะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นครับห้องกระทัดรัดนะหมูเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังดีนะเตียงคู่นะปลั๊กไฟนะครับก็จะเป็นแบบเต้าโบราณอ่ะนี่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  ดังนั้นถ้าเกิดใครเอาสามไอ้สามขามาก็ต้องพกมาหน่อย เนาะ
อืม
เหนื่อยเหนื่อย ยังเหนื่อยอยู่เลยครับมีคำเตือนเขานะ เช็คเอาเที่ยงนะครับห้ามสูบดูดกัญชาภายในห้องพักงดส่งเสียงหลังสี่ทุ่ม โอเคดี โอ้โห ห้องนี้ผมบอกเลยนะราคาเนี่ย แพงวิวเลย <laughs> ราคาทั้งหมดนี่คือราคาของวิวเลยนะ
อืม
เพราะห้องพักก็พูดตรงๆก็ปกติใช่ไหมเอ้ยเราจองมาเท่าไหร่
ใช่ พันห้าไหม
เออใช่ใช่
หรือเปล่า
ห้องนี้จองมาพันห้านะครับไม่รวมอาหารเช้านะเป็นห้อง sea view นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมี วิวสวนกับวิว sea view นี่แหละ เนี่ย เดี๋ยวดูครับวิว sea view ครับโอ้โหมันก็ sea view จริงนะเนี่ย โอ้โหสวยจริงครับทะเล เกาะช้าง ครับ โต๊ะข้างหน้านี่ดีนะผมว่านะเพราะว่า นั่งกลางคืนคืนเย็นๆเงี้ยนั่งกงนั่งกินกันไปแล้วก็ ดูวิวเกาะช้างไปครับ สวยจริง
ดีนะไม่
เดี๋ยวผมพาไปดู reception นะ ขอพักเหนื่อยก่อน อ่าผมยังไม่ลงไปนะพอดี <laughs> ผมอยากให้ดูนี่ก่อนครับไอ้ตรงเนี้ยมันมีม่านโปร่งนะผมว่าดีมากเลยนะคือสามารถแบบ พรางตาได้เลยนะแล้วเราก็ยังแบบพอจะเห็นวิวข้างนอกได้อยู่แล้วไฮไลท์สำคัญครับแสบตานิดนึงนะครับ ตรงเนี้ย เห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยครับดูครับโอ้โหยังสวยเลย <laughs> งามจัดครับหืม แล้วก็มันช่างจ้าซะเหลือเกินครับเดี๋ยวมาดูวิวพระอาทิตย์ข้างล่างกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนครับเจอข้างล่างครับ โอ้โห แสงดีเหลือเกินเออตรงนี้ก็วิวสวยนะเนี่ย โอ้โห จ้าจริง อ้าวสระว่ายน้ำ เหมือนตอนนี้เหมือนฝรั่งเขาก็แบบหันหน้าไปทางนู้นนะครับเพื่อดูพระอาทิตย์ตกนะ อ๋อนี่ตอนนวดนะครับ นวดตรงนี้เลย โอ้บรรยากาศดีเฮ้ยสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสวยมาก เดินเรียบก่อน ก็ไม่เป็นไร ก็เนี่ยครับบรรยากาศดีมากน้ำมันจะลึกอยู่นะ อืมวิวดีจัดๆเลยครับ วิวดีมากดูดิ โอ้ นี่อันนี้กฎระเบียบการใช้สระว่ายน้ำนะ สระเปิดเก้าโมงนะครับปิดสองทุ่มเนาะ อ่ะอันนี้ก็เมื่อเช้าเนาะที่เรามาเนาะ เนี่ยมุมกาแฟนะถ้าเรามากินกาแฟเราก็จะแบบได้เทควิวของ ทะเลเต็มๆนะครับดูครับ <laughs> คือด้วยความที่เขาแบบ อยู่ติดหาดเนาะดังนั้นเรื่องวิวครับผมว่าสุดๆเลย ไปลงไปข้างล่างตรงนี้ลงได้ไหมเอ่ย ดูความสวยของมัน อื้อหือ นี่ครับ นวดข้างบนนะแล้วเทควิวลงมา สุดจริง อ่าถ้าเกิดเรามาแล้วไม่ได้พักที่นี่เนาะเขาก็มีค่าบริการหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงนิดๆนะครับ พามาดูวิวก่อน หาดดีมากเลยอ่ะ โอ้แต่แดดก็แรงมากจริงๆ โอ้หาดสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ดูดิโอ้โห เกินครับวิวนี้ สุดๆครับเนี่ยหาดยาวไปเลยนะ จากเมื่อกี้ตรงนั้นใช่ไหมแล้วยาวไปถึงนู่นนะครับเนี่ยหาดไก่แบ้ ก็ ด้วยความยาวและสวยขนาดนี้ครับก็เลยไม่แปลกใจเลยครับที่เป็น เหมือนหาดยอดฮิตของ ของนักท่องเที่ยวเนาะรวมถึงของไทยแล้วด้วยนะครับ เลยมาหน่อยครับอันนี้สระว่ายน้ำใช่ไหม อันนี้ก็เป็นบังกะโลที่เขาบอกละ ก็เทควิวแบบ เต็มๆเลยนะ โอ้โหคุณพระ อือหือจะสวยไปไหนเนี่ย วิว จากห้องพักเรานะครับ ลงมาที่โรงแรม แล้วก็ สระน้ำ สระเนี่ยลึกสองเมตรนะครับเพราะว่าผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็มิดหัวผมไปประมาณฟุตหนึ่งหนึ่งไม้บรรทัดอ่ะทางที่ผมยืนเนี่ยมันจะเป็น slope ขึ้นนะดังนั้นก็คือเดินได้เลย เก้าอี้นั่งครับแล้วก็ take พระอาทิตย์ ตกครับโอ้โหสุดจริง ในรูปอะสวยนะครับแต่ของจริงอะจ้าตาจะบอด <laughs> ก็เดี๋ยวผมคงนอนหนึ่งคืนนะครับแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับเจอกันตอนเช้าครับผม บรรยากาศเหมือนพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นครับ บรรยากาศเหมือนพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นแหละ แสงกำลังสาดๆมา โอ้สำหรับที่พักที่นี่นะ ผมถือว่าดีมากเลยนะ ผมจองมาแค่พันห้าแล้วได้รับวิวแบบเนี้ย เที่ยวแบบเนี้ย แต่ข้อเสียมันก็จะมีตรงที่ว่าแบบตึกอยู่ด้านหลังไง แล้วก็ผมอยู่ชั้นสามอย่างเงี้ย เวลาจะเดินมาใช้ส่วนกลางเงี้ย หรือจะไปไหนอย่างเงี้ย ก็คือต้องคิดนิดนึงอะ <laughs> แต่ว่าสำหรับอย่างอื่นเนาะ ทั้งทั้งวิวนะครับ บรรยากาศที่พักความสวยสระน้ำ ความสะดวกสบายของที่ตั้งนะครับ แล้วก็ติดหาดอย่างเงี้ย พันห้าคิดดูคุณนะ <laughs> ก็ไม่ต้องคิดมากครับ ถ้าจะมาเที่ยวเกาะช้างที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่จะมาแบบมานอนมาพักได้เลยอะก็สำหรับ Mister four Check in อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องห้องจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูวิวทะเลกัน <laughs> โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้เนี่ย ทะเลหน้าหนาว อื้อหือทะเลหน้าหนาวสวยจริงครับ มาเที่ยวกันนะครับ เป็นการพักผ่อนที่ดีมากเลย